สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ วันนี้ผมปาล์มสามบาทห้าบาทจะพามาชมไฮไลท์แล้วก็จังหวะสำคัญครับในเกมที่เชลซีครับบุกไปเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่ก่อนรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ รวมไปถึงใน Facebook ของปาล์มสามบาทห้าบาทกันด้วย ไปดูกันเลยฮะว่าเกมนี้เชลซีมีจังหวะได้ประตูอย่างไรและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตีเสมอได้อย่างไรครับ
สวัสดีครับผู้ชมครับช่วงนี้ทูชันขอเสนอการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอล Premier League นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลครับเราไปกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับดูเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นกับเชลซีครับคุณพรสิทธิ์วิเชียคุปและกับผมธีรวิทย์บรรณสารับหน้าที่บรรยายครับที่โล่งแบบนี้ครับก่อนที่เดี๋ยวก็จะกลับเข้ามา ดูเกมกันครับ ครับให้เข้ากลางมาอลอนโซ เติมสูงขึ้นมาครับ ออกขวาริสเจมส์โคมหน้าแล้วซัดลูกนี้โอ้โหโอกาสลุ้นครั้งแรกของเชลซีติดเซฟเดวิดเดคาครับ
โอ้โห หนักแบบนี้ครับขวดเลยครับดูนะครับบอลจากลอนโซ จากซ้ายมาขวาสุดแล้วยิง
ดูทางขวาของเจมส์ครับให้เข้ามาติโมแวนเนอร์พลิกแล้วยิงลูกนี้โอ้โหโอกาสยิงเชลซีสองทีแล้วครับ
อืมเรามีส่วนร่วมนะครับขึ้นมาทางริมเส้นฝั่งขวาแล้วฝ่ามาตรงกลางครับ Touch and turn แต่ว่ายิงตรงนี้เนี่ยบอลมาติดเท้าไปหน่อยนะครับ สุดท้ายก็เลยเบาเกินไปครับ
จับแล้วพลิกเข้าในมาแม็กโทมิเนซ้ายมีขยับนะครับให้มาที่เตเลสด้านในมีขยับนะครับสองคนเปิดมาได้โขกโอกาสลุ้นครั้งแรกของแมนยูโดยบรูโน่เฟรนเดสบอลตรงตัวเอเดอาเมนดี้
นะครับ มีอยู่คนเดียวเลยครับด้านในเนี่ยมงได้ก็
เป็นเตเลสครับที่วางบอลโค้งมาครับหรือดึงก็โขกมาได้มาติชป้ายมาอีกรอบหนึ่งโหลแล้วฟาดโอ้โหบอลโดนไม่เต็มครับ ว่า บอลโดนออกไปเยอะ
ครั้งหนึ่งครับ สกัดแล้วไม่พ้นนะครับตรงนี้เนี่ยมาติชมงเสยต่อโดยวารานมาจังหวะจักรยานอากาศ โดนไม่เต็มเท่าไหร่ครับ เนี่ยแหละครับมันเข้าหน้าแข้งครับ
เจมส์ จอร์จินโญ่โอ้โหพื้นที่เยอะมากครับและกองเต้ซัดโอ้โหแผงมิดฟิลด์เหมือนล่อเป้าให้เชลซีเดินเข้ามาครับของแมนยู
แล้วก็ กองหลังนะครับเนี่ยมีพื้นที่เยอะมากนะครับ
พลิกมากองเต้ขยับ <laughs> ขยับนิดเดียวแล้วมีพื้นที่ว่างในพาขึ้นมาครับกองเต้หาแบบอีกรอบหนึ่งครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โห มาจุกนะครับจังหวะโดนบอลอัดเข้าไปเต็มหน้าท้อง
มาอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยกองเต้แล้วเหมือนเดิมเลยครับกองเต้ดึงเอาไว้ให้แล้วโอ้โหใจอย่างคมเข้าซ้ายเลยครับคราวนี้แต่ก็ เด เค อาร์ นะครับเต็มลิ้นปี่เลยครับเซฟเอาไว้ได้ แวร์เนอร์เนี่ยดึงวารานไปให้นะครับแล้วดินเดเลฟก็ช้ากว่าโอ้โหเซฟอย่างงามครับ
เจมส์มีเวลาได้เล็งเปิดมาโอ้โหนี่เซฟจนแสงจะออกเลยครับ <laughs> เด็กอะ
เปิดนานมากครับ เราก็ได้หมดจริงๆโดยไคฮาวาสแต่ว่าเหมือนเดิมครับ
บอลออกข้าง แล้วก็จบครึ่งแรกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับเชลซีอยู่ ศูนย์ศูนย์ ได้ ออกขวาเจมส์มีเวลาบรรจงเปิดอีกทีนึงบอลฉลับมาอลองโซยิงไม่เหลือแล้วครับโอ้โห มานวดจนได้ครับแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับเชลซีขึ้นนำจากมาร์กอสอลอนโซครับ
แปดต่อสองพันสิบเก้าครับ ดูการเดินทางของประตูนี้กันนะครับ บอลจากอัฟริกาต้าเนี่ยพอเนี่ยโล่งโอ้โหแล้วดูครับ จับเลยเวลาเล็งแล้วตรงนี้กลายเป็นแอสซิสต์ของฮาวเวิร์สด้วยนะครับมงตั้งมาแล้วหวดซ้ายเต็มๆเลยครับ วิงแบ็คขวาเปิดนะครับหน้าเป้ามงตั้งแล้ววิงแบ็คซ้ายวอลเล่ จบตรงนี้ครับ
ก็ ยัดไปตรงนั้นยังได้อยู่ครับมาติชงัดมาโรนัลโดเอาบอลลงพื้นแล้วซัดลูกนี้โอ้โหเอาคืนเร็วครับแมนยู มาจากคริสเตียโนโรนัลโดครับตูมเดียวหายครับ หนึ่งหนึ่ง
โอ้โหคมแท้ๆเลยครับโรนัลโด ขึ้นมาบีบกันสูงตรงนี้เนี่ยจนทางด้านของกองเต้ออกบอลพลาดแล้วครับ ไม่ล้ำนะครับมีอัปริเกต้าอยู่ครับ แล้วยกมาตรงนี้เนี่ยเอาลงขวายิงขวาโอ้โห บอลจากมาติชนะครับอดีตเด็กเก่าเชลซี ปึ้ง โอ้โหยอมแล้วครับลูกแบบนี้เนี่ย ในวัยสามสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็น แม็กโทมิเน เสียบอลเลยครับแม็กโทมิเนเสียกับกองเต้ แล้วยัดมาครับดูเจมส์เข้าซ้ายเลยครับยิงบอลโค้งโอ้โหชัดเสาเหลี่ยมนอกครับ โอ้โหเกือบได้ สองหนึ่งครับเชลซี
ตายแล้วโอ้โหให้ตรงนี้นี่ หลุดนิดเดียวนะครับดูอีกครั้งหนึ่งครับเนี่ยครับเอียงซ้ายมาเลยครับโค้งโอ้โหเสาเหลี่ยมนอกครับ โอ้โหนี่คือนี่คือแบ็คขวานะครับแต่ดูยิงครับ
แล้วก็จบแล้วครับจบตรงนี้เลยครับแมนเชสเตอร์แต่เสมอกับเชลซีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้โหเป็นเกมที่ถ้าดูตามตัวเลขแล้วเนี่ยถือว่ายูไนเต็ดโหรอดได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ